สนับสนุนโดย Your First Stock วางแผนเลือกหุ้นลงทุนคุณภาพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมือใหม่ Turn Pro นะคะ กับการเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
อ่า
อืม สิบสามมิถุนายนแบบนี้มาเจอกับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
พวกเราเหมือนเดิมตั้งแต่วันจันทร์ต้นสัปดาห์กันแบบนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้พี่เพชรมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างคะ
สัปดาห์ที่แล้วมีเรื่องที่ทำให้ทุกคนแตกตื่นกันครับเรื่องดอกเบี้ย
อืม อื
อ๋อ
อ่าพี่
เออ
ม
แต่เคยได้ข่าวไหมท
ได้ยินค่ะ ได้ยินได้ยิน
ี่อยู่ดีก็เป็นการปรับดอกเบี้ยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า
ประกาศออกมาว่าจะใช้ดอกเบี้ยเป็นศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
อ่า
แล้ว
เพราะว่าทำให้คนแตกตื่นว่าเฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกของประเทศไทยหรือเปล่าที่มีดอกอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
อ่
อ๋อ
ทำให้คนตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย
า แล้วเป็นยังไงแล้วเป็นยังไง
นี่เราเข้าสู่วิกฤตหรือเปล่า
ได้เข้าไปหา
อ่าเขาไปหาข้อมูล
ใน โลกออนไลน์เขาว่ายังไงกันบ้าง
โลกออนไลน์แล้วเขามีการพูดถึงเยอะแยะมากเขาก็ได้มีการเว็บเว็บหนึ่งเขาได้สรุปออกมาให้ฟังว่าจริงแล้วปัจจุบันไอ้อัตราเงินฝากออนไลน์ไอ้ตอนของดอกเบี้ยเนี่ยออมทรัพย์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมีขึ้นภาพให้ดู
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืมอืม
ครับผมก็จะมี
อ่ามันจะมีดอกเบี้ยยังไงบ้างภาพไงบ้าง
อ่ามาดูกันว่าเป็นยังไงเป็นยังไง
อ่าก็แต่คำจริงเพราะว่ามีอัตราออมทรัพย์ที่เป็นพิเศษจริงอย่างมีเนี่ยก็จริงผูกกับทหารไทยนี่แหละแ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ต่ว่าเป็นเหมือนแบบเราต้องเอาเงินเข้าเองออนไลน์จัดการเองไม่มีหน้าเคาน์เตอร์
อืม
อืม
อืมอืม
มันก็เลยทำให้เราได้ดอกเบี้ยสูง
อ๋อไม่มีค่า
อืม
ก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ
จัดการ
หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด
อืม
ค่ะ
มีธอสเหมือนกันก็เกือบ
อ่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มี Land and House ก็ถือว่า
อ่า
ศูนย์จุดหกสองห้า
ค่ะ
อืม
ก็มีธนาคารทั่วไปธนาคารพาณิชย์นี่แหละไม่ว่าจะเป็นแบงก์กรุงเทพไทยพาณิชย์กรุงไทยก็อยู่ที่เฉลี่ยเฉลี่ยเท่ากัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ค่อยไล่ลงมาเรื่อยๆครับก็ต่อไปก็จะเป็นของของมีของธนชาต
อ่า อืมอืมอืม
นะครับอีกอีกอีกสไลด์หนึ่งจะเป็นของธนชาต
อ่า
อ๋อ ก็คือ
แล้วก็เป็นของ
อืม
จะเห็นว่าดอกเบี้ยมันมีอัตราอยู่ที่หนึ่งบ้าง
กรุงศรี
ศูนย์จุดกว่าๆมาตั้งนานแล้ว
อืม
ตั้งนานแล้วจริงที่จริงๆแล้วที่อัตราของทหารทหารไทยเองอ่ะที่บอกว่าเปลี่ยนปรับมาเหลือศูนย์น่ะจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นมันก็แค่
อ่าฮะ
ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะพี่แต่
แต่จริงๆต้องอธิบายอย่างนี้ว่าไอ้ตัวบัญชีที่ให้ประเภทอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยเพราะเขามีฟีเจอร์อื่นๆเข้ามา
อ่า
ถูก
ใช่
ทดแทนอย่างเช่นฟรีค่าธรรมเนียมนู่น
ต้อง
ถูกต้องเพราะจริงๆแล้วทหารไทยเขามีสองบัญชีเขาเป็น
นี่นั่นนะคะ อืม
ถูกต้อง
เขาเป็นเพื่อใช้กับเพื่อออมไอ้
ถูกต้อง
อ่า
ที่ปรับลดลงเนี่ยคือเพื่อใช้
อ่
อืม
ซึ่งอย่างที่น่าพูดเองก็คือมีฟีเจอร์พิเศษคือว่าไม่เสียค่าธรรมเนียมนะสามารถโอนต่างสาขาต่างแบงก์โดยไม่เสียค่าฟรี
า อืม เออ ใช่แต่ว่าการที่ข่าวมันออกมาแบบนี้และกลายเป็นกระแส
อ๋อ อืม
ภายในไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนอย่างเราๆเนี่ยตกอกตกใจ
ครับ
ถูก มันคือความแพนิค
เออ
มันคือความตระหนกต่อข่าวที่มันออกไหม
ใช่
เพราะถ้าเกิดดูกันถึงเนื้อความจริงอย่างที่เพชรโชว์ให้ดูเมื่อกี้
ครับ
อืม
อัตราดอกเบี้ยมันก็มีอยู่อย่างนี้แหละ ปกติของที่เป็นบัญชีสำหรับเพื่อใช้เนี่ยมันอยู่แค่ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า
ครับ
เอง
ใช่ค่ะ
อ่า
มีการปรับลงมาความต่างมันไม่ได้เยอะหรอกเออ
เออถูกแต่สุดท้ายเขาก็ปรับขึ้นมาเหมือนเดิม
ใช่
ถูกต้อง
ถูกตายเขาปรับกลับมาเหมือนเดิม
อืม
ใช
อืม
เพราะทนกระแสออนไลน์ไม่ไหว
่
คือจริงๆต้องอธิบายอย่างนี้นะคะว่าการที่อัตราดอกเบี้ยลงมาอยู่ในระดับเนี้ย ที่อื่นบ้านเมืองอื่นเขาก็เป็นกันมาสักพักหนึ่งละอย่างใน่
ใช
อืม
ยุโรปหลายๆประเทศเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากติดลบด้วยซ้ำไป
ครับ
สำหรับธนาคารด้วยกัน
เออนะมันก็มีมันก็มีหลากหลายแง่มุมที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
แต่ว่าสำหรับรายย่อยหรือ
ครับ
อย่างพวกเรา
ว่า คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราเองเนี่ยมันอาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นนั้น แต่อย่างไรก็ดีระดับอัตราดอกเบี้ยที่เราเห็นเนี่ยมันก็อยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ
ครับ
เนื่องด้วยภาวะทั่วโลกตอนนี้มันอยู่ในภาวะดอกเบี้ยต่ำกันหมด
เป็นกันหมด ถูกต้องใช่ที่
อืม
อืม
บอกว่าอยู่ในภาวะดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยต่ำมันต่ำงั้นจริงๆนะบางคนอาจจะไม่ได้ตระหนักงั้นเลยแล้วก็ยังคง
อืม
ครับ
มองเหมือนแบบว่าเมื่อก่อนเคยได้ดอกเบี้ยสูงอยู่
อืม
ถ้าเกิดมาดูแบบนี้แล้วต้องรีบวางแผนการเงินต้องรีบหาช่องทางการลงทุนแบบใหม่แล้วนะฝากเงินอย่างเดียวมันไม่ตอบโจทย์กับเป้าหมายของเราในปัจจุบันหรอก
ใช่เลยค่ะ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราก็เลยมีข้อมูลดีๆมาฝากกันสำหรับความรู้ที่เราจะเอาเงินของเราที่วางไว้เนี่ยก็ไม่น่าจะสามารถสร้างอะไรได้
ใช่เลย อืม
จากผลตอบแทนที่อัตราดอกเบี้ยต่ำแบบนี้
ถูกต้อง
ครับ
ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะลงทุนในหุ้นนะคะ
อืม
แต่ก็ยังคงกลัวว่าเอ๊ะมันจะมีความเสี่ยงสูงหรือเปล่ายังไง ยังคงอยากเห็นเงินของตัวเองเข้ามาในบัญชีแบบประจำสม่ำเสมอบ้างขึ้น
อืม
การดูหุ้นปันผลก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าเราจะได้มีดูอัตราย้อนหลังได้ว่าเขาเคยจ่ายปันผลแบบนี้เราพอใจ
อืม
อืม
หรือเปล่า
อ่า
อืม
น่าสนใจครับ
จริงจริงจริงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงหุ้นปันผลเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
คะพี่เพชรพี่แต่คะนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยที่รู้สึกว่าตัวเองอาจจะรับความเสี่ยงได้ไม่มาก
อืม
แต่ว่าอยากจะหาพื้นที่หรือหาที่ที่เราจะเอาเงินไปลงทุนเนี่ยแล้วมียิวหรือผลตอบแทนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอเหมือนกับเสมือนแบบเออระหว่างทางแบบเนี้ย
ระหว่างทาง
ใช่
ครับ
หุ้นปันผลที่มีประวัติการจ่ายปันผลดีๆ
อืม
ก็สามารถหาได้ในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยแหละ
ถูกต้องแล้วมีเยอะด้วยนะ
อ่า
แต่ว่าจะกรองยังไงให้ออกมาเป็นหุ้นปันผลคุณภาพจริงๆเดี๋ยว
อืม อืม
ครับ
ช่วงหน้าต้องมารอติดตามกันกับพี่ใหม่ค่ะ พี่ใหม่รออยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะโอจะรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาหาคำตอบกันค่ะ
ค่ะ